ป๊าดมาดูผู้หญิงขับรถหกล้อช่วงยาวครับ ถอยแบบ มืออาชีพมากเลย ครับกราบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube X ดัมซิ่งครับยังอยู่ที่เดิมครับผม รถหนักด้วยนะครับนี่ ป๊าดผู้หญิงนะ ผู้หญิงนะครับดูครับ ก็กระจกจะอาจจะมองไม่เห็นมันติดผ้าใบเห็นไหม ต้องมีคนบอกครับ อันนี้ช่วงยาวประมาณ4 เมตรได้ครับ ไม่รู้4 เมตรหรือ5 เมตร ป๊าดขับเองได้ป่ะ ป๊าด อันนี้เราก็อยู่พุทธบูชาครับผม อันนี้ก็เป็นอีซูซุนะครับ มา ช่วงยาวครับ ยาว6 เมตรได้ไหมนี่ ช่วงยาว6 เมตรได้ไหม ยาวกี่เมตรครับ6 เมตร 80 มือ ยางก็ใช้ R15 ครับ ก็เป็น Isuzu ครับ FRR 210ครับผม มาดูครับถอยแบบ ผู้หญิงนะครับนี่ คุยโทรศัพท์ด้วยเป็นไง โรบอคอปครับ รถช่วงยาว6 เมตร 80ครับ ดู รถคอกเขาเรียกว่ารถคอกนะ มันสูงครับ ไม่ผู้หญิงถอยนะครับก็มีอายุหน่อยละ รถยาว6 เมตร 8ครับ ถอยแบบ อันนี้โอ้ ผู้หญิงนะครับ สุดยอดเลย <laughs> ต้นไม้มันต่ำเกิน <laughs> อู้ ยางคืออ่อนแทง อ๋อ อันนี้เขาเอาไปลงไหนนี่ วัดที่ไหน วัด
อุทัยบ้านหลวงพี่ครับ
บอก โอ้ของซัมนี่โบถอยรถกระบะไปเนาะ โอ้ให้รถกระบะยาวตั้ง6 เมตรถอยมาโอ้
ถอยมาไง
เออ
ไอ้เราก็มันอยู่กับดิน
เราก็นึกว่าเต็มรถ กูรู้ไหมลำบากแค่ไหนกว่าเขาจะถอยเข้ามาถึงเนี่ย
นั่นแหละเสียบไปเลย เสียบเป็นข้างกันเลยเออ
อู้กระบะยาว6 เมตร 80เลยเหรอ
กระบะ6 เมตร 80
เอาไอ้แซกนอน
แล้วรถแถวนี้เขาห้ามบรรทุกเกินเท่าไหร่รวมรถด้วย
15 ตัน
ห้ามเกิน15
เกินก็เรา7-8 หมื่นนะ
ฮะ ต้องแบบอันนี้
80,000
อันนี้ก่อนจะออกก็ต้องไปชั่งน้ำหนักดูก่อนใช่ไหม
ก็ไม่เป็นไรก็เราก็ มันตัวรถมันไม่เท่าไหร่แต่ถ้าบรรทุกก็รวมรถรวมนั้นก็15 ตัน
อืม
อันนี้ไม่เท่าไหร่
ถึงเหรอ
ไม่ถึงหรอก
มาเลย ถึงมันนี่ช่วงมันอยู่นี่
มันก็ทั้งรถด้วยมันก็15 ตันแต่รถอย่างเดียวมัน5 ตัน 4
รถเปล่าๆเหรอ
5 ตัน 4
ก่อนอยู่ตลาดไทย
ไทยเลย
ตลาดไทยนี่ที่ มันเป็นตลาดเจริญศรี
ยาว6 เมตร 80ครับกระบะจากนู่นมานี่ รวมมาแล้วอ่ะ
ต่อมา
รวมหัวดิ
มาจากตี30
รวมมาแต่หัว ต้องเหยียบเลยเหยียบที่ท้ายของอีก
ต่อจากตีมา30 เซน
อ๋อค่าอ๋อคัสซีมันสุดแล้วก็ต่อมาอีกอ่ะอ๋อนี่ไง
ส่งให้ไปตองไข่ตะกร้าน่ะ
30 เซนนี่ก็มีผลเยอะเลยนะ
<laughs> มีผล
ไปเลยพวกรถ
ว้าดูยางอะไรวะ
ยางอะไรระเบิด วาง ไปอุทัยระเบิด2 เส้นเลย
ว้า เนาะผมเห็นทุกคันนะยางมันเป็นอย่างนี้ทุกคันเลยเนาะ เนี่ยมันถ้ามันเป็นอยู่ข้างนอกเนี่ยมันหมายความว่าไง
มันนั่นมันเป็นที่ เติมลมด้วยอะไรด้วยมันเป็นหลายอย่างประกอบกัน
มันเป็นทุกคันเลยนะ เป็นทุกคันเลยที่ผมเห็นนะ
ใช่
แต่แปลกมาก
เอาหลุมบ้าน
อันนี้
เอา ไงมันไหลอ่ะลองดูใส่ไป อ๋อเอาใส่ไปเข่งไปเหรอ ได้ ใส่ไปเข่งไป
น่าจะถอยรถไปเนาะโอ้รถกระบะถอยง่ายกว่ารถ6 ล้อ
เอาก็พื้นโอ้
โอ้มีของอยู่นี่ไม่แคมอีก
มีอีกป่ะข้างใน
นี่ครับเขาอยากทำช่อง YouTube ครับช่างแอดบรรลัยยนต์ครับ
บันไลชิบหายอ่ะ
แยกไว้
ต้องให้แก อันนี้ให้ ต้องร้องเพลงอะไรนะที่เราเคยฟังที่ก่อนเนี่ย
เป็นหยัง
เพลงสอยหรือเรียกว่าเพลงอะไรวะ
ยังคือ
ไอ้ที่มันร้องแบบจังไรจังไรนะ
ติดเหลืองติดเหลือง
ไอ้เต้
เออใส่ไม่เป็นไร
ถึงหน้าตาคอยเสียบดีคอยกับจังไรเด้อ <laughs> บอกงี้ว่า ช่างแอดบรรลัยยนต์ครับ
ไม่ติดอะไรเรียกกันนะ น้องเต็มลูกฉีตลอน
อะไร
นี่
อะไร ดูอะแม็กบุสมกับยางเลยอะ ยางมันเล็กโพด
รถเท่เนาะ
มีอะไรอีกตรงนู้นเหรอ หรือเดี๋ยวเขายกมา
ไม่
อันนี้ก็เครื่อง210เลยใช่ไหม
เครื่อง
175หรือว่า 210
210 210แรง210 แรง
โอ้วิ่งสบายสบายเลยเนาะเครื่องใหญ่
เครื่องใหญ่
เครื่องใหญ่วิ่งรถล่องก็ส่วนมากรถล่องก็อย่างเงี้ยเนาะมีแต่เครื่องใหญ่ๆอะเนาะ
เครื่องใหญ่มันจะ ไม่ค่อยกินน้ำมัน
อืม
แต่โดยมากวิ่งพัดลมมันก็ไม่หนักเท่าไหร่ไปทีก็3
อ๋อแต่ที่วิ่งประจำนี่วิ่งอะไร
ตัน ฮัตตลิ
ฮาตาลิพัดลม
พัดลม
อืม
3 ตัน
อืมเบาเนาะ
เต็มรถก็3 ตัน
แล้ววิ่งไปส่งที่ไหน
2 ตันกว่า ทั่วประเทศเนี่ย
อืมเขาสั่งให้เราไปตรงไหนเราก็เรา
แล้วแต่เราจะจับฉลากได้
อืม
จับฉลากได้ที่ไหนก็ไป
อืมตอนเช้าก็จะมีสลากให้จับ
ใช่ เรามาก็จองคิว
อืม
ช่วงนี้งานน้อยก็วิ่งงานนอกบ้างอะไรบ้าง
อืมแต่อันนี้เป็นรถของเราเองใช่ไหม
ใช่
ช่วงนี้ก็งานที่อื่นก็หายาก
ไม่แต่อันนี้มันก็มีอยู่เรื่อยๆเราวิ่งไม่ได้หยุดเลย
<laughs> อืม
ไปต่อเนื่องตลอด ไม่เคยได้
ไม่เคยได้หยุดเลย
หยุด หมดแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวช่วยปิดนะ
เนี่ยครับนี่ก็ต่อจากคัสซีเดิมมา30เซนครับ นี่แหละเขาเรียกว่ารถล่อง
รถจอดนี่เลยบ่วะ นี่เลยจอด
เดี๋ยวไปคุมหน้าทาง
นี่เขาก็ต้องคุมผ้าให้เรียบร้อยครับ ถ้าไม่คุมผ้านี้ก็โดนเหมือนกันนะ ตำรวจ จวกเหมือนกันครับถ้าไม่คุมผ้าครับ แต่ยางเครื่องใหญ่ๆอย่างนี้วิ่งสบายครับรถล่องครับ แต่เป็นทุกคันเลยยางมันกินน้ำนอกแบบเนี้ยแบบขึ้น
กลางคลิป
ดีนะไม่โดนนี่
มันถือกู
จุกมั้งนะ
วะ
นี่ครับก็ก่อนเดินทางครับก็คลุมผ้าเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง FC ครับ ไปอุทัยมั้งไม่แน่ใจครับแต่รถคันนี้ก็วิ่งประจำก็พัดลมครับสบายสบายไม่หนัก เขาบอกวันทุกเที่ยวหนึ่งก็เต็มลำนี่ก็ประมาณ 2-3 ตันครับ ผู้หญิงขับนะครับเฮ้ยรถตูดรถแคบ
ใจเย็นใจเย็น ให้อยู่ติดก้อนหิน
ถ้าใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวนี่สวยเลยใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวใส่บังฝุ่นครับ สบาย ก็เหมือนยางข้างนี้มันอ่อนมากเลยนะ ดูว่า แก้มออกเลยอะ หรือว่าของมาหนักฝั่งนี้เกิน ไปครับโอเคครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ